เกมใหม่ล่าสุดค่าย PG มาแล้ว วันนี้อยู่กับ SKYLIGHT นะครับ SKYLIGHT มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ อันนี้ก็อัปเดตสดร้อนเลยก็เอามาฝากพี่ๆกันนะครับ ภาพมันเนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกตาหนึ่งนะครับ เหมาะสำหรับ คนที่ชอบความสบายตานะครับ หรือผู้หญิงละกันนะครับ มันจะมีอัญมณีนะครับ แล้วก็เกมนี้นะครับ feature buy นะครับ หรือว่าการซื้อฟีเจอร์ของมันเนี่ยก็สามารถซื้อได้ด้วยเหมือนกันนะครับ bet อัตราเริ่มที่1ถึง 2,000 เหมือนเดิมนะครับสำหรับ SKYLIGHT นะครับ จริงๆเนี่ยผมว่าภาพค่อนข้างสวยนะ แต่ว่าเสียอย่างเดียวนะครับ ลูกเล่นมันเนี่ยค่อนข้างที่จะ น้อยนิดนึงนะครับ เกมใหม่ทุกวันเนี้ยของค่ายนี้นะครับเขาค่อนข้างที่จะอัปเดตมาบ่อยพอสมควรนะครับ และลูกเล่นก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ อันนี้เสียดายจริงๆนะครับ ลูกเล่นน้อยหน่อยนะครับ ก็ Skylight Wonder นะครับ โดยชื่อเต็มมันนะครับ บอลลูนเนี่ยค่อนข้างที่จะ เกี่ยวกันไหม <laughs> ผมว่าบอลลูนเนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกตาจริงๆนะครับ มันมาใหม่จริงนะครับเกมนี้ อันนี้ก็เปิดแบบ real time เลยแล้วกันนะมาให้พี่ได้รู้จักหรือว่ารีวิวให้ดูนะครับ สำหรับพี่ๆที่ผ่านเข้ามาเจอ Gameworld แล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้เริ่มมาที่ bet 5ก่อนเดี๋ยวดูว่าเกมใหม่เนี่ย มันจะออกคูณมาดีหรือเปล่านะครับ คูณมันก็ค่อนข้างที่จะเข้าง่ายพอสมควรนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ลักษณะของมันก็มี A มี Q มี J มี K ให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่เหลือเป็นอัญมณีนะครับ Y เป็นหัวใจนะครับเอ้ย Y เข้าสวยจัดสวย 3 ตัว แล้วก็สำหรับ free spin เกมนี้เนี่ย เก็บแค่ 3 ตัวนะครับ big win 146 นะครับ เกมใหม่มาก็เปิดหัวทัวร์เลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยาก ไลฟ์สดไปรอบนึงนั่นแหละสำหรับเกมใหม่นะครับ ก็ใครที่อยากไปติดตามไลฟ์สดก็สามารถเข้าบ้านดำ X Twitch ได้นะครับที่ @kunsue_ph168 นะครับ ก็สามารถเจอกันได้เลยนะครับ เอา bet 5เดี๋ยวไปสักหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยซื้อฟีเจอร์แล้วกันนะครับ ลูกเล่นมันน้อยจริงนะครับ แต่มันก็สบายตามองง่ายนะครับ เพลินๆไปนะครับเกมนี้ ไหลนอกยังไม่สวยนะครับ แต่วายเข้าดีอยู่นะ free spin 3ตัวนะครับ ก็ลักษณะมา 5 ช่องแบบนี้ก็ปกติแหละ เฮ้ยวายมา1ตัว คูณ2คูณ3ว่ะ เทอร์โบไม่มาเลยตอนนี้ จริงๆ free buy feature buy เนี่ยก็เท่ากับเกมทั่วไปนะครับ ถ้า bet 5ก็น่าจะประมาณ 375 นะครับ มันรีคูณนะ น่าเสียดายจริงๆนะครับ เราสะสมคูณขึ้นมาถึงคูณ4ขึ้นคูณ5คูณ6คูณ10เนี่ย ถ้าเกิดรอบมันหมดไม่มีตัวไหลนะ มันก็รีกลับมาคูณ1ใหม่นะครับ มันไม่ได้เก็บคูณนะ ถ้าเก็บคูณนะบอกเลยนะครับว่าสวยจัดเกมนี้ ขยันอัปเดตจริงๆเลย PG นะครับ ชึบ คูณ2เฮ้ย ทำไมมันเงียบยาวเลย อุ๊ย หลุดมา2ตัวขาดอีกแค่ตัวเดียวเอง ปิดเทอร์โบก่อนละกันนะ เดี๋ยวสงสัยต้องใกล้ได้ซื้อฟรีแล้วล่ะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ติดตามคลิปก่อนนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับดู bet หน่อยนะครับ ก็สูงสุดแหละที่ 2,000 นะครับ ถึงคูณ 10 นะครับ ผมก็ขอเดิน bet เดิมนะ bet 5ละกันนะฮะ ประมาณนี้เดินกำลังสวยนะครับ จริงๆเดินเลขคู่น่าจะสวยกว่านะ เดินเลขคี่รู้สึกจะไม่ดีเลย แต่ bet 5เนี่ยมันก็อยู่ในระหว่างที่เรา ติดเป็นนิสัยแล้วนะครับ เอ้ย A มา Y มาคูณกับอัญมณีน่าเสียดายนะครับ เวลานี้น่าจะไม่ใช่เวลาของมันแล้วล่ะ ซื้อฟรีไปเลยละกันนะครับ ฟีเจอร์ 3 ตัวนะครับ ซื้อแบบไม่ต้องลุ้นนะครับ <coughs> free spin 10 รอบนะครับสำหรับ bet 5นะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อ trigger นะครับ เข้ามา ถ้า trigger เข้ามานะครับ 4 ตัวก็หมุนไปนะครับ 15 รอบนะครับ หรือว่าเก็บ free spin 4 ตัวก็หมุนได้ 15 รอบนะครับ อันนี้ก็เหมือนเกมทั่วไปเลย 5 ช่อง สวยคูณ 10 ดอกนี้แหละ คูณ 12 ไหลต่อ เก็บคูณ 14 ไปต่อนะ ขึ้นมาคูณ 16เสียดาย big win นะครับ เข้ามาแล้ว 439 นะครับ mega win นะครับ ถ้ามันไม่รีคูณเนี่ย ผมบอกเลยว่าโคตรจี๊ดเลยนะครับ เอ้ย ฟรีไม่รีคูณว่ะ คูณ 16 ไปต่อนะครับ เอ้ย ซื้อ 300 น่าจะไม่เกลือแล้วแหละ เอาสวยคูณ 16 วายมาอีก เหลือ2รอบนะครับ เอ้ย ตัวแพงสวยนะครับ 450 คูณ 20 คูณ 20 ไม่ไหล big win เข้ามาอีกนะ mega win 450 นะครับ ดอกนี้ได้อัญมณีแดงมานะครับ ดีถ้ามันไม่รีคูณแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าโคตรจี๊ดเลย เหลือ last free spin นะครับ หรือว่าการหมุนรอบสุดท้าย จบมาที่คูณ 26 นะครับ ได้มา 180 mega win นะครับ ก็โดยรวมทั้งหมดแล้วนะครับ 10 รอบ กับ free spin trigger 3 ตัวก็ 1,900 เอ้ย 1,097 นะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ซื้อ 375 นะครับ อันนี้ก็มารีวิวให้รับชมกันละกันนะสำหรับ เกมนี้นะครับ ก็ลองไปจิ้มดูได้นะครับที่ PG แล้วก็ขอให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ Gameworld ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเกมหน้ามาอัปเดตอะไรก็รอติดตามเอาไว้ละกันนะครับ วันนี้หยิบมาฝากกันนะครับสำหรับ เกมใหม่ ภาพก็น่ารักดีนะ แต่ลูกเล่นน้อยไปหน่อยนะครับ 5 ช่องเก็บ 3 ตัวนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบาย